โอเค ก็มาอยู่กับ going ch นะครับ วันนี้ผมจะเป็นศึกชำระแค้นนะครับ ซึ่งยังก่อนยังก่อนเราจะยังไม่ชำระแค้น เพราะมีสนธิสัญญาอยู่ แต่ผมแค่จะขอสนับสนุนอังกฤษให้หมดเลย มีเท่าไหร่ผมสนับสนุนหมดตัวเลยอะ เอาไป อันนี้ผมสนับสนุนสุดนะ มันมีนิวเคลียร์ เพราะนี่ turn ร้อยหกสิบนะครับ ทุกประเทศต่างมีนิวเคลียร์รวมถึงผมด้วย สเปนไม่เอาที่ตรงนั้นหรอ ถ้าไม่เอาโดน โดนจิกพื้นที่นะ โดนไล่จิกพื้นที่นะ ไม่เอานะ โอเค เรียบร้อย เฮ้ย แป๊บ ทำแบบนี้ใช่ไหมงั้นเดี๋ยวผมขายพื้นที่ให้อังกฤษผม เล่นให้ตังอังกฤษไปเยอะขนาดนี้ผมต้องช่วยเขานะครับ ถ้าไม่ช่วยนี้ไม่ได้นะ เพราะไม่งั้นผมเท่ากับตังค์ที่ผมเสียให้ไปคือศูนย์เปล่า นั่นไง ตังค์ที่ผมเสียให้ไปมันศูนย์เปล่า ได้เดี๋ยวแก้แค้นให้ รอก่อน รอก่อน สเปนทำอะไรลงไปตังค์ติดลบนะ ทำแบบนี้ตังค์ติดลบนะ แล้วก็มาเล่นยิงนิวเคลียร์ มันเป็นวิธีการเล่นที่สกปรกนะครับ ซึ่งวิธีการเล่นสกปรกนี้ผมก็ทำ เดี๋ยวรอตังค์มันติดลบหนักจนมันไม่มีทางสู้แล้วกันนะครับ เพราะถึงมันจะมีนิวเคลียร์ก็ไร้ประโยชน์นะครับ ถ้าสเปนไม่มีทางสู้อะ ภาษีก็ยังคงเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่ คือทั้ง อี พี เมื่อที่แล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตลอด มาเรามาสู้กับสเปนกัน ซึ่งตังค์เขาติดลบแต่ผมมียูเรเนียมอยู่ เพราะงั้น เดี๋ยวผมเอายูเรเนียมไปขายให้กับ อืม ขายกับใครได้บ้างเนี่ย ไซปรัสขายไม่ได้ ขายให้รัสเซียก็ได้ ถ้าสมมุติผมเอามันไม่อยู่จริงๆนะ คือตอนนี้ตังสเปนติดลบรัวๆอยู่นะครับ ถึงเขาจะยกพลขึ้นบกใส่ผม ผมก็ไม่แคร์ เพราะผมก็เตรียมการอะไรไว้เรียบร้อยอยู่แล้ว เตรียมการยังไงเหรอ ก็คือ ก็ไม่ต้องทำอะไรนะครับ เพราะเดี๋ยวยังไงตังมันก็ค่อยๆหมดไปเรื่อยๆอยู่แล้ว เพราะตังสเปนมันก็ไม่มีอยู่แล้วนะครับ โอเค ผมก็จะมาทวงดินแดนนี่คืนนะ พร้อมกับบุกทะลวงเข้าตรงนี้ ข้อหาทำไว้เจ็บแสบ ส่วนดินแดนข้างล่างผมไม่ยุ่ง มันจะถ้ามันเล่นนิวเคลียร์ก่อนโดนนะ เอาเอาแค่นี้พอผมจะไม่เล่นแบบหัวร้อนนะครับ ถ้าเล่นแบบหัวร้อน ได้แพ้แน่นะครับ ผมจะค่อยๆเล่นไปเรื่อยๆ มันมีนิวเคลียร์ก็เรื่องของมันนะครับ มีเขามีนิวเคลียร์ก็เรื่องของเขาไป เขาจะทำอะไรก็ตามใจเขานะครับ เขาอยากทำอะไรก็ตามใจไป เราเราจะเล่นแบบผู้ดี เราจะไม่เล่นแบบหัวร้อน แต่แบตผมเหลือสิบเจ็ด ขับไล่ออกจากเกาะเกาะเกาะวิเตนก่อน อยากยิงนิวเคลียร์ก็ยิงไปเถอะ บอกเลยนะครับ ยิงไปก็ไร้ประโยชน์ละ ยิงไปมันก็ไม่ช่วยสถานการณ์ดีขึ้นหรอกนะครับ เผลอๆอาจจะโดนผมไล่ยิงนิวเคลียร์ มาเรื่อยๆอีก ถ้ายิ่งทำแบบเนี้ย ไซปรัสประกาศสงครามใส่ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวมันยกพลขึ้นบกอัด ไม่เอาไม่เอา ต้องรีบต้องรีบ หน้าไซปรัสน่ากลัว เดี๋ยวมันจะยกพลขึ้นบกใส่ผมนะครับ ขอเซ็นสนธิสัญญากับรัสเซีย แล้วก็ยูเครนไว้ก่อนนะครับ เพราะถ้าอยู่ดีๆมันไปไซปรัสไปเล่นพันธมิตรกับมันก็จบ มา มันศึกนี้ก็ สู้กับสเปนก็จบ คงจะจบแค่นี้แล้วนะครับ ส่งทัพ ตรงนี้ลงไปเลย ผมไม่ให้โอกาส ไม่ให้โอกาสปล่อยนิวเคลียร์แล้ว เคมีปิดฉากไปเลย เคมีคืออาวุธสกปไม่ไม่สกปรก มันคือการเล่นที่ไม่ดี อ่า สเปนแตกไปแล้ว นึกว่ายังไม่แตก เพราะคำตรงนี้มันขึ้นเยอะเกิน รัสเซียกับยูเครนยอมให้ พันธมิตรกับผม ยอม รัสเซียกับยูเครนยอมให้ งั้น แต่ผมจะไม่จบแบบ ร่วมมือกับรัสเซียตียูเครนนะครับ เพราะมันจะศึกนี้มันจะลำบากขึ้น ผมจะร่วมมือกับยูเครนตีรัสเซียแทน น่าจะเป็นอะไรที่ดีคุ้มกว่านะ แล้วผมก็ไม่ต้องการ โอเค ขอลดภาษีก่อน แล้วผมก็ไม่ต้องการยิงนิวเคลียร์ใส่ไซปรัสด้วยนะครับ จนกว่าผมทนจะทนไม่ไหว ทนไม่ไหวเมื่อไหร่เดี๋ยวผมค่อยยิงนิวเคลียร์อัดแล้วกัน เอาเพอร์เซกทหารมาหมื่นคน สิ่งที่ยากกว่าการโจมตีนะครับ ก็คือการ มานั่งลบทหารออกจากตรงนี้เพื่อการเงินลบ เพื่อการเงินติดลบนะ เนี่ย แล้วก็ ผมก็ดันเล่นไป ดันไปเล่น เสกทหารหมื่นคน คืออันนี้ไม่รู้ตัวจริง อยู่ดีๆก็เผลอไปเสก อันนี้ผมไม่ตั้งใจจริงนะครับ อันนี้ไม่ได้หลอก ตังลาก่อนตัง เดี๋ยวค่อยมีโปรตุเกสแล้วกัน อ่ะ ขึ้น ขึ้นไปเถอะ ขึ้นไปก็แพ้ พี่อยากขึ้นพี่ก็ตาม ตามใจเขาเลย ตามใจพี่เลย ตามใจเขาเลย เขาอยากทำอะไรก็ตามใจเขานะ เดี๋ยวเขาโดน ทหารตรงเนี้ย บุกใส่แน่ เจ็ดพันคนเนี่ย อ่ะ บุกลงมาเลยอ่ะ ลาก่อนไซปัส เรียบร้อยนะครับ ไซปัสแตก ขายทหารก่อน มา แต่ตอนนี้ผมจะยังไม่เริ่มเปิดศึกกับรัสเซียนะครับ โดยที่เอายูเครนมาช่วย เพราะผมจะมาเริ่มเปิดศึกกับโปรตุเกสก่อน เป็น ที โอ ไหมฟาสซิส ฟาสซิสแต่ระวังแพ้นะ ผมนั่นแหละจะแพ้ หลอกขายของก่อน อ่ะ หลอกขายยูเรเนียมไปสิบเลย โอ้โห สิบแพงเกิน ห้า สองแสนห้า อันนี้ต่อราคาให้สุดๆแล้วนะ เออ ซื้อไป ดีดีดี นั่นแหละ แต่มันอาจจะยึดพื้นที่ผมได้บ้างนะครับ คือตรงบนๆตรงนี้ ซึ่งอันนี้คือจุดอ่อน แต่มันทำไม่ได้ เพราะงั้นโปรตุเกสก็แตก แต่ยูเรเนียมเหมือนผมไม่ได้คืนด้วย แล้วซึ่งประเทศที่น่าขอบใจที่สุดนะครับ ประเทศ เอ็ม วี พี ที่ผม ไม่ใช่ เอ็ม วี พี ประเทศที่ผมขอบคุณมากที่สุดนะครับ ถามว่างง ทุกคนอาจจะงงว่าผมขอบ ขอบคุณทำไม คือฝรั่งเศส ถามว่าขอบคุณไปทำไมเหรอ ก็ เขาให้นิวเคลียร์ผมมานะครับ โดยที่ผมยังไม่ปลดล็อกเลย เพราะผมต้องมี fusion reactor ก่อน ขอบคุณ ขอบคุณ ถ้าผมเล่นภาษี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตังค์เท่าไหร่ สองแสน ไม่ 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 ผมจะลดภาษีเหลือเท่าเดิม มา แบตก็จะหมด อืม ตอนนี้ผมขอวิจัยก่อนแล้วกัน ตอนนี้อาวุธผมมีเยอะมาก เคมีก็มีเยอะ รัสเซียกับยูเครนก็เป็นพันธมิตรผม แล้วสเปน แล้วใครมันมายิงนิวเคลียร์เนี่ย โอเค สอง หนึ่ง ส่วนที่สัญญาก่อน เอ้ย โอเค นึกว่ารัสเซียจะ จะเกรียนละ ข้ามเถิด มาเริ่มเทคโนโลยีนิวเคลียร์ได้ละ อืม แต่ว่ามันก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะ เพราะตอนนี้ผมก็ไล่บวกตกไปหมดละ เหลือแค่รัสเซีย ยูเครน แล้วก็ ลิทัวเนีย ซึ่งถ้าผมเล่นสู้กับ ถ้าผมสู้กับลิทัวเนียเท่ากับผมสู้กับยูเครน แต่คือแต่ละประเทศตังเขาก็น้อยนะครับ ก็ไม่รู้สิ ยังไงก็ได้ แต่ผม เล่นแบบให้ยูเครนช่วยบุกรัสเซียแล้วกัน ซึ่ง อี พี หน้า จะเป็นอาจจะกลายเป็นศึกตัดสินนะครับ ก็รอดูชื่อของ อี พี หน้าแล้วกัน ตอนนี้ผมก็ไม่มีอะไรแล้ว เพราะ อี พี นี้ผมเคลียร์ทุกอย่างแล้วพยายามยืดเวลาคลิปมาให้มากที่สุดแล้วนะครับ ซึ่งมันทำให้แบตผมจะหมดด้วย แล้วศึกที่ยาวที่สุดของวันนี้ก็คือสู้กับสเปนนี่แหละ มาแล้วก็ ขอจบคลิปไปแค่เท่านี้แล้วกันนะครับ มาเจอกันต่อไป อี พี หน้า อี พี หน้าก็จะไม่ใช่ อี พี สุดท้ายด้วย เพราะผมจะมีเล่นด่านอื่นอีกต้องเตือนเอาไว้ก่อนนะครับ บอกเอาไว้ก่อน มา แล้วก็ขอจบคลิปไปแค่เท่านี้แล้วกันนะครับ สัปดาห์หน้ามีหนุกแน่นอน